สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนตัวเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับ โดยการเปิดปิดไฟเนี่ยจะเป็นลักษณะของการรับค่าแสงนะครับ โดยถ้าว่าตัวค่าแสงเนี่ยที่กำหนดไว้ อ่า ผมกำหนดไว้ตั้งแต่ สามสิบ หรือว่ามากกว่า เอ้ย น้อยกว่า หรือเท่ากับ สามสิบ เนี่ย ตัวค่าแสงเนี่ยมันก็จะเปิดเนาะครับ เพราะว่าถ้าค่าแสงยิ่งน้อย มันก็ยิ่ง อ่า เป็นกลางคืนใช่ไหมครับ เออ แล้วคราวนี้ก็ให้มันสมมุติว่าตั้งแต่ สามสิบ ยี่สิบเก้า ลงมา พวกเนี้ยจะเป็นตอนกลางคืนและไฟมันจะต้องเปิด อ่า เป็นประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผม อ่า รับค่าแสงอยู่ที่ สามสิบเอ็ด ถูกไหมครับ อ่า ค่าไฟหรือว่าตัวไฟตัวนี้มันก็จะไม่เปิด มันจะปิดไว้ <coughs> ถ้าเกิดผมเลื่อนไปค่าแสงนะครับ ไปที่ สามสิบ สามสิบ จะรอสักครู่ อ่ะ สามสิบ ขึ้นมาแล้ว อ่า มันจะขึ้นคำว่า night หรือว่ากลางคืนด้วย แล้วก็ตัวไฟเนี่ยจะเปิดขึ้นมาด้วย แล้วตั้งแต่ สามสิบ ลงไป ก็เช่นกัน ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันนะครับ อ่า ถ้าผมเลือกมาตั้งแต่ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด รอสักครู่นะครับ อ่า สามสิบเอ็ด ขึ้นมาแล้ว ไฟก็จะปิดแล้วขึ้นคำว่า day เนาะครับ ตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นไป ก็เช่นกัน จะเป็นการปิดไฟเนาะ อ่ะ คราวนี้ผมจะมาให้ดูโค้ดของตัวเมื่อกี้ อ่า หรือตัวคำสั่งของตัวเมื่อกี้จะเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะมาสอนอยู่สองแบบ อ่า อันนี้จะแบบเป็นแบบฉบับเต็มเนาะ ที่แสดงว่าเป็นกลางวันกลางคืนด้วยเนาะครับ แล้วก็แสดงทุกอย่างเลยที่เห็นเมื่อกี้ อ่ะ คราวนี้จะมีอยู่สองรูปแบบ จะมีแบบง่ายกับแบบเต็มแบบนี้เนาะ อ่ะ ผมขออนุญาตเริ่มแบบแรกก่อน แบบแรกครับจะเป็น อ่า บอกแค่ว่าถ้าตอนนี้เป็น เป็น อ่า ค่าแสงเท่าไหร่นะครับ อ่า แค่นั้นเอง อ่ะ แบบแรกให้เราเลือกพื้นฐานนะครับ เมนูพื้นฐาน แล้วก็เลือกคำสั่งวนรอบมาหนึ่งอัน ไปที่ตรรกะ เมนูตรรกะ เลือกคำสั่งที่สอง ถ้าทำนอกเหนือจากนี้นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ ได้แบบนี้มาแล้ว ให้เราไปที่เมนูตรรกะ เช่นกัน เราเลือกคำสั่งที่สามนะครับ อ่ะ มาใส่คำหลังคำว่าถ้า ซึ่งคำสั่งที่สามก็จะสังเกตว่าจะมีเครื่องหมายเท่ากับอยู่ตรงกลางนะครับ ให้เราเปลี่ยนเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะครับ ให้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับลักษณะแบบนี้ อ่า ได้แบบนี้แล้ว เป็นโครงร่างโครงสร้างมันละ ได้แบบนี้มาละ ให้เราไปหยิบจับตัวเซ็นเซอร์มานะครับ ตัวเซ็นเซอร์ในที่นี้ผมจะใช้ วัดค่าระดับแสงเนาะ เพราะว่าเราจะได้ดูว่าค่าแสงเท่าไหร่ถึงไฟจะเปิด เราเลือกหัววัดระดับแสงมาที่เมนูเซนเซอร์เนาะ อันแรกเลย เมนูเซนเซอร์แล้วก็เลือกคำสั่งแรกหัววัดระดับแสงมาใส่ตรงกลาง เอ้ย ไม่ใช่สิ ตรงกลางจะเป็นลักษณะของเนี่ย เป็นของอ่าสัญลักษณ์เนาะ อ่า แล้วเรามาใส่หน้าสัญลักษณ์เครื่องหมาย น้อยกว่าเท่ากับแบบนี้ ใส่ตรงนี้ตรงซ้ายมือ ช่องว่างๆซ้ายมือแบบนี้ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะเหลือช่องหลังอีกอันนึง ช่องขวามือตรงนี้ ให้เราไปที่เมนูคณิตศาสตร์นะครับ แล้วก็เลือก อ่า คำสั่งแรกเลยที่มีเลขศูนย์อยู่ของเมนูคณิตศาสตร์ เลือกมาเราเปลี่ยนเป็นสักสามสิบ มันก็จะได้เป็นว่า ถ้าหัววัดระดับแสงเนี่ย น้อยกว่าหรือว่าเท่ากับสามสิบ จะได้แค่นี้ ซึ่งคราวนี้เรายังไม่กำหนดทีว่าถ้ามันเป็นตาม เงื่อนไขข้างบนเนี่ย มันจะต้องทำอะไรต่อ ถูกไหมครับ คราวนี้ผมจะมา ให้มันเปิด ปิดไฟใช่ไหม เราก็ไปที่เมนู ไอ โอ นะ เมนู ไอ โอ แล้วเราเลือกคำสั่งที่สี่ เขียน ยู เอส บี สถานะ สถานะปิด ให้เราเลือกมาหนึ่งอัน แล้วก็หลังใส่หลังคำว่าทำ ให้เราเปลี่ยนสถานะเป็นเปิด แบบนี้ อ่า แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกมาอีกอันนึง อ่ะ เลือกมาอีกอันนึงมาใส่ คำว่าหลังคำว่านอกเหนือจากนี้ แบบนี้ อ่ะ ก็จะเห็นว่าอันบนนะครับ ฐานะอันบนเนี่ยเป็นเปิด ฐานะอันล่างจะเป็นปิด ก็แสดงว่าถ้าโอวัดระดับแสงเนี่ยน้อยกว่าหรือเท่ากับสามสิบเนี่ย มันจะทำอันนี้ก่อน ฐานะปิด แล้วถ้าว่าถ้ามันไม่ใช่ตามเงื่อนไขบน มันก็จะทำอันล่างก็คือฐานะเป็นปิดเนาะ ถ้าทำตามเงื่อนไขบนฐานะก็เป็นเปิด ดังนี้ อ่ะ ซึ่งคราวนี้ผมอยากให้มันแสดงตัวตัวเลขด้วยว่าค่าฐานะ อ่า ค่าแสงเนี่ยมันวัดได้เท่าไหร่ อ่ะ ให้เราไปที่เมนูพื้นฐานนะ แล้วก็ไปเลือก คำสั่งที่สามก็คือ แอล ดี สิบหกคูณสิบ สิบหกคูณแปด แสดงสองตัวอักษรเนี่ยมาหนึ่งตัว ไปที่ ข้างบนของ ตัวท่าทำเนี่ย หรือว่าด้านล่างของวนรอบ ให้วางด้านในแบบนี้ ด้านบน ด้านบนของคำสั่งท่าทำนะครับ แบบนี้ แล้วเราก็ไปเลือก เซนเซอร์มาหนึ่งอัน ก็คือเซนเซอร์หัววัด หัววัดระดับแสง เพื่อว่ามันจะได้แสดงผลเนี่ยว่า ไอตัวระดับแสงตอนเนี้ยมัน เท่าไหร่แล้ว มีค่าเท่าไหร่แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบลักษณะแบบอย่างง่ายนะครับ อ่ะ เรามาดูแสดงผลก่อน อ่ะ ลักษณะการแสดงผลก็จะมีแค่ตัวเลขบอกว่าตอนนี้ค่าแสงเท่าไหร่ ผมตั้งค่าไว้เหมือนเดิมเลย ลองไปที่ นี่ สามสิบ น้อยกว่าหรือเท่ากับ สามสิบ ไฟมันจะเปิดถูกไหมครับ ประมาณนี้ ถ้าว่าตั้งแต่ สามสิบ ขึ้นมา สามสิบเอ็ด ไฟก็จะปิด มันก็แสดงผลตรงนี้ สามสิบเอ็ด ด้วยนะครับ อ่า เป็นประมาณนี้ อ่ะ เรามาทำขั้นตอนต่อไปก็คือ แบบเต็มกัน ก็ยังไม่ได้เต็มที่สุด แต่ก็เป็นแบบที่รู้สึกว่ามันจะค่อนข้างอำนวยความสะดวกแก่เราแบบสุดๆแล้วนะครับ เพราะว่ามันจะได้บอกเราด้วยว่าค่าแสงเท่านี้ที่เรากำหนดไว้มันคือเช้าหรือเป็นตอนกลางคืนใช่ไหมครับ ซึ่งคราวนี้ให้เราไปเลือกที่เมนูพื้นฐาน เลือกคำสั่งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คำสั่งที่ห้าก็คือ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แบบเลื่อนเมื่อพร้อมนะครับ อ่า เลือกมาหนึ่งอัน มาวางล่างสถานะเปิดแบบนี้ แล้วก็เลือกมาอีกหนึ่งอัน มาวางด้านล่างของสถานะปิดแบบนี้ แล้วก็ไปเมนูพื้นฐานเหมือนเดิม เลือกคำสั่งหน่วงเวลา อ่ะ เราเอาคำสั่งหน่วงเวลาอันนี้มาไว้ตรงด้านล่างของ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด แล้วก็เลือกมาอีกอันนึง มาไว้ด้านล่างของคำสั่งถ้าทำ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า แบบนี้ก่อน เรายังไม่ปรับค่ามันนะครับ อ่ะ คราวนี้ เรามาดูตรงนี้ก่อน เราต้องการให้ฐานะเปิดเนี่ย ไฟมันสว่างใช่ไหม คราวนี้ถ้าไฟมันสว่างแปลว่ามันต้องเป็นตอนกลางคืนถูกไหมครับ อ่ะ ดังนั้นให้เราไปที่เมนูพื้นฐาน แล้วก็เลือกคำสั่งสุดท้ายเลยก็คือ Hello World เนี่ย เอาไว้แสดงผลคำเนาะ อ่ะ อันนี้ต้องเป็นกลางคืนใช่ไหม เพราะมันต้องเปิดไฟ ผมก็ให้เขียนว่า night อ่า กลางคืนนะ อ่า มันจะแสดงผลกลางคืนแบบนี้ แสดงผลคำสั่งนี้ แล้วก็เลือกมาอีกอันนึง Hello World เลือกมาอันอีกอันนึง อ่ะ เอามาใส่ของด้านล่างแบบนี้ ฐานะไฟมันปิดใช่ไหม ก็เป็นกลางวัน อ่ะ ผมขออนุญาตใส่คำว่า day แล้วกัน อ่า มันสว่าง มันไม่จำเป็นต้องเปิดไฟ มันจะเป็นกลางวันประมาณนี้ อ่ะ เราได้คำสั่งแบบนี้แล้ว มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า อันนี้คือยังไม่เสร็จ อ่ะ มีคำว่า day เห็นไหม รู้สึกว่าคำว่า day เนี่ยมันขึ้นยังไม่ครบเลย มันก็เปลี่ยนเป็น สามสิบเอ็ด แล้ว มันก็สลับกันระหว่างบอกกลางวันกลางคืนกับบอกค่าแสงเนาะ มันสลับกันอยู่ อ่า มันจะวนรอบวนรอบสลับกันเปิดปิด แต่คราวนี้มันไวเกินไปใช่ไหม คำว่า day ยังไม่ขึ้นเลย คราวนี้เรามาดูกลางคืนบ้าง ปรับเป็น สามสิบ คำว่า night ได้แค่ สอง ตัวเองมันก็ มันก็หยุดแล้วถูกไหมครับ เออ คราวนี้เราต้องมาหน่วงเวลาให้มันสักหน่อยหนึ่ง อ่ะ อันบนผมขออนุญาตหน่วงเวลาไปสักหนึ่ง คราวนี้เรามาดูอันล่าง อันล่างคราวนี้มันจะเกี่ยวกับพวกนี้ละ อ่ะ พวก อ่า ตัวคำ ตัวอักษร ตัวคำพวกนี้ อ่ะ ผมขออนุญาตใส่ไว้สักสามวินาทีเพื่อว่าให้เขาเนี่ย ได้เลื่อนคำครบก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็น ตัวแสดงค่าแสงนะครับ อ่า เป็นประมาณนี้ผมขอปรับไว้ที่สาม ลักษณะมันก็จะเป็น ประมาณนี้ อ่ะ อันนี้คือ สามสิบ แสงออก อ่า เห็นไหมคำว่า night เลื่อนครบเลย สามสิบ night ครบเลย อ่า จะไม่มีคำขาดละ คราวนี้ถ้ามันมากกว่า สามสิบ ล่ะ มันเป็นต้องเป็นกลางวันถูกไหม ผมลองปรับไปที่ สามสิบเอ็ด อ่า เป็น day ขึ้นครบเลย